ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ต่อจากตอนที่แล้วเป็ดทำภารกิจ 10 ปีได้สำเร็จนั่นก็คือหาเพื่อนแท้และคนที่รักเขาจริง และวันนี้เป็นวันส่งมอบ quest ก็คือพาเพื่อนแท้กับแฟนเขาเนี่ยไปให้พ่อแม่ดูว่าทำภารกิจสำเร็จแล้ว และทีนี้มรดกทรัพย์สินทั้งหมดจะได้ไม่ตกไปเป็นของหมาข้างบ้าน แต่จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกทุกคนเลยว่าเขาจน มันเป็นข้อบังคับของ quest
เฮ้ยยังไงนะเป็ดไหนบอกว่าวันนี้จะพามาเล่นบ้าน บ้านเองไม่ได้อยู่ตรงนี้ซะหน่อยบ้านเองอยู่ในสลัมนี่มันหมายความว่าไงหรือว่าจะพามาเดินเที่ยวก่อน
คือ
นั่นสิเป็ดเราก็รู้จักบ้านเธออยู่นะทำไมไม่พาไปบ้านล่ะที่นี่มันพระราชวังของใครก็ไม่รู้เนี่ยมาอยู่ที่นี่นานๆเดี๋ยวเขาไล่ออกไปกันเธอกลัว
ส้มไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยจะบอกยังไงดีวะถ้าเกิดบอกตอนนี้โดนด่าไหมเนี่ยหรือว่าจะค่อยบอกตอนที่เจอพ่อแม่แล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะเป็ดว่าที่จริงแล้วรวยแล้วเนี่ยก็คือบ้านของเอง โอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะมีฮาเลยโคตรตลกแบบว่าลูกเศรษฐีตกยากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูในละคร
มันก็ว่าไปมันจะเป็นไปได้ยังไงมันมีแต่ในละครเท่านั้นแหละ
ก็พูดให้มันขำๆไปงั้นแหละจะเป็นไปได้ยังไง
อุ้ยเครียดเครียด
เดี๋ยวก่อนนะว่าจะถามทำไมเดินมากับส้มได้ล่ะ
คือว่าเรากับส้มคบกันอยู่ไว้แว่นเราเป็นแฟนกันเหมือนเองกับไอ้ทรัมป์น่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ยังไงดีล่ะคือว่าเราจะต้องเข้าไปกันในนี้นะเว้ยข้าจะต้องเอาแฟนกับเพื่อนไปแม่ข้าดู
เอาไปให้ดูเลยเหรอนี่คนนะไม่ใช่เต่า
ในคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยนะเป็ดเฮ้ยบ้าไปแล้วเข้าไปได้ยังไงหรือว่าแม่เธอทำงานในนี้ ใช่ใช่แม่เราอยู่ในนี้แหละแล้วอีกอย่างนี่ไม่ใช่คฤหาสน์อันนี้มาเป็นบ้านหมา
ฮะบ้านหมาหลังขนาดนี้เลยเหรอวะใหญ่กว่าบ้านข้าอีกหมากี่ตัว
ก็เป็นพันธุ์ซูชิตัวหนึ่ง
ชิสุเว้ยโอ้โหบ้านหมาชิสุหลังขนาดนี้
ไปอย่าไปสนใจเลยเข้าไปข้างในกันเถอะ
เฮ้ยเป็ดนั่นแม่เองไม่ใช่เหรอทำไมถึงนั่งกับพื้นล่ะแถมยังมีสองคนอีกยินดีต้อนรับกลับมาค่ะคุณชาย
คุณชาย แว่นเป็นคุณชายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นได้ไงวะเป็นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยอ๋อหรือว่าที่ฉี่รดที่นอนเมื่อวาน
เฮ้ยเราว่าไม่น่าเกี่ยวกันนะเป็ดเขาบอกว่าใครเป็นคุณชายเหรอ คือไม่ต้องใส่ใจนั่นคือ B1 กับ B2 ไม่ใช่แม่เราหรอก
B1 กับ B2
เป็ดพูดอะไรนี่เราชักงงละ
ตอนนี้คุณท่านรออยู่ด้านในแล้วจ้ะค่ะโอ้มีคุณท่านด้วยเว้ยเป็นเพราะเมื่อวานฉี่รดที่นอนแน่
ๆโอ้ยทำไงดีเนาะทำไงดีจะโดนด่าไหมเนี่ยจะบอกส้มกับแว่นว่ายังไงดี เอ๊ะหรือว่า
มันต้องมีเซลล์สักเม็ดหนึ่งในร่างกายกูนี่แหละที่เป็นคุณชาย คุณชายของเราเติบโตแล้วหล่อมากเลยจริงไหม B1 จริงจาก B2 แถมพาทั้งเพื่อนและแฟนมาได้ด้วย กรุณารอสักครู่นะเจ้าคะนายท่านกับคุณหญิงกำลังมาพวกท่านรู้สึกตื่นเต้นกันมากค่ะคุณท่านอะไรนี่หมายถึงพ่อกับแม่หรือเปล่าแต่ว่าพ่อแม่เราอยู่บ้านนี่เอ๊ะหรือว่าที่จริงแล้วคือบ้านไอ้เป็ดเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงแม่เป็ดก็อยู่ที่นู่นเอ้ยแม่เป็ดอยู่นี่แล้วนี่หว่า <coughs>
โหใครอะเป็ดน่ากลัวจัง
เฮ้ยเป็ดคฤหาสน์หลังนี้มีคนจรจัดด้วย เป็ดลูกพ่อไม่เจอกันนานนะลูกโตขึ้นเยอะเลย
อะไรนะ
เป็ดลูกพ่องั้นเหรอไอ้เป็ดหมายความว่าไง
คือไม่รู้จะอธิบายยังไงดี
เป็นไงลูกทำสำเร็จแล้วใช่ไหมไหนใครเป็นใครแนะนำตัวสิผมชื่อแว่นครับ
หนูชื่อส้มค่ะผมชื่อเป็ดครับ
เป็ดไม่ต้อง โอ้โหจากภารกิจที่ให้ไปได้มาทั้งสองอย่างเลยนี่แต่ทำไมแค่อย่างละคนเองวะกระจอกกระจอก คนที่ชื่อแว่นนี่คงจะเป็นแฟนใช่ไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเป็นเพื่อนเอาล่ะงั้นคนที่เป็นแฟน
ส้มเป็นแฟนผมครับ
ถึงจะแอบคิดนิดหน่อยตั้งแต่ตอนที่เข้ามาที่คฤหาสน์นี้ แต่มันยังไงเนี่ยชักจะงงแล้วเอาละเอาละพวกเธอคงกำลังงงสินะว่าที่ผ่านมาเป็ดยากจนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือว่าอย่าเพิ่งโกรธเคืองอะไรกันเลยนะมันเป็นคำสั่งของฉันเองแหละฉันก็คือเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้เองมีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อว่าเป็ดแล้วตั้งแต่สมัยตอนที่เป็ดป.4 น่ะฉันก็มอบภารกิจให้
ตอนนี้ก็ยังป.4
อ้าวเหรอสงสัยส่งไปผิดโรงเรียน ภารกิจมันก็ยาวนานมาจนถึงอายุ18หาเพื่อนแท้กับแฟนให้ได้หนึ่งคนและเป็ดก็ทำสำเร็จแล้วถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จเนี่ยทรัพย์สมบัติจะตกไปอยู่กับหมาข้างบ้านสุขสันต์วันเกิดนะลูก
ครับพ่อแล้วแม่ล่ะ
เป็ดคือว่าพ่อพูดไปแล้วอย่าตกใจนะ
ทำไมพ่อแม่แม่เป็นอะไร
มีรถขายทุเรียนมาจอดหน้าคฤหาสน์ขายลดราคาแม่เห็นทุเรียนสำคัญกว่าลูก เอาล่ะยังไงก็ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่มาเป็นเพื่อนและมาเป็นแฟนกับเป็ด ในที่สุดเป็ดก็ได้รับมรดกตกทอดเป็นที่เรียบร้อย
มรดกตกทอด
ไอ้เป็ดแกล้งเป็นคนจนมาตลอด10 ปีที่ผ่านมามันหลอกพวกเรามาตลอดเวลาเลย
เป็ดใช้พวกเราเป็นเครื่องมือในการรับมรดกเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
ไอ้เป็ดกูเกลียดมึง
แวนเดี๋ยวกูให้10 ล้าน
I love you จบปัญหาไปหนึ่งคน
ส้มเธอโกรธเราไหม
เราไม่รู้จะพูดยังไงดียัดเงินเลยลูกยัดไปเลยสัก 2,000 ล้านเขาจะได้ไม่โกรธ
โอ้โหพ่อทำไมพูดแบบนั้นไม่ได้เงินไม่ใช้ไม่ได้กับทุกอย่างนะพ่อมาซื้อความรักไม่ได้
10 ล้าน
โดยเฉพาะกับส้มผมบอกเลยผู้หญิงคนนี้สำคัญกับผมมากอย่าเอาเงินมาเกี่ยวข้องเลยต่อให้เอาเงินทั้งโลกมากองไว้ให้ส้มส้มก็ไม่สนใจหรอกพ่อเพราะขนาดผมจนน่ะส้มเขายังคบกับผมเลยเพราะงั้นพ่อห้ามมาดูถูกผู้หญิงของผมเด็ดขาด ส้มเรารู้ว่าเธอคงจะไม่ให้อภัยเราง่ายๆแต่ว่าอย่าเลิกคบกับเราเลยนะ
ตอนแรกเราก็ว่าจะเกลียดแล้วล่ะแต่ว่าพอเธอพูดมาแบบนี้เราเห็นแล้วว่าเธอน่ะจริงใจกับเรามากให้ความสำคัญกับเรามาก เพราะงั้นคบกันต่อก็ได้แต่ว่าง้อด้วย
จริงเหรอเปิ้ล
ใช่ง้อนานๆเลยง้อสักปีหนึ่ง
และในที่สุดวันที่เป็ดอายุ 18 ปี เป็ดก็ได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งทรัพย์สมบัติ เพื่อนหรือว่าคนรัก จบแล้ว
เมื่อไรเมียกูจะมาเข้าฉากวะ